ค่ะ ตอนนี้เราได้ทำการยึดช่องไว้ที่เรียบร้อยนะคะ วันนี้เราจะพามาดู กองถ่ายกัน เห็นหัวเหลืองๆตรงนั้นไหมคะ หรือ ฮันนี่สบาย สบายชนะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel
จินโนซิสค่ะ
เฮ้เฮ้เฮ้
ช่องใครกันแน่วะ
ช่องใครวะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินไปยังจุดนัดหมายก็คือปั๊มในตัวโรง พยาบาลในตัวมอในอะไรสักอย่างในมหาลัยไม่ใช่โรงพยาบาล นะจ๊ะเราอ่ะเดินตั้งแต่แบบตรงข้ามไอ้มอใช่ปะ ไปจนถึงตรงนั้นนะจุดนัดหมายอ่ะถามว่าเขินคนหรือเปล่าเขิน แต่นี่หน้าด้านแล้วค่ะ คือเราอะเสนอว่าไปทุกๆดีกว่าไหมเพราะว่าแบบมันได้แป๊บเดียวถึงไงแต่ก็อย่างว่าเนาะประหยัดเงินนะคะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเงินกินสักเท่าไหร่นะจ๊ะก็เดี๋ยวไปเจอเพื่อนๆกันอีกทีนะคะตรงนู้น ก็โทกะวันนี้นะคะก็เมคอัพเอ่ยวิกเอยเสื้อจัดเต็มนะคะแต่ว่ารองเท้า
ยาก
อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยต่างจากพวกนะจ๊ะ ก็ถึงที่หมายปลายทางของสถานที่นัดพายเราแล้วค่ะ
เย
เย้้ตอนนี้เราอยู่กับ
โคล่าเหมือนเดิม
ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าไม่คุ้นหน้าเลย
ว่าไม่ได้ใส่คอนแทค เพราะสวยขึ้น
ที่พรายของเรานะคะก็คือตึก แถวตึกนิติศาสตร์นะของมหาลัยสงขลานครินทร์นะคะจังหวัดสงขลา ก็น่าจะมืดนิดนึงมาทางนี้นะคะก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูสมาชิกของในโปรเราแต่ละคนนะคะซึ่งถามว่าหัวโปรคือใคร
ฉันเองแหละค่ะ
กู นะคะก็เดี๋ยวไปดูสมาชิกของ ในโปรเราเลยนะจ๊ะ
ตัดเยอะแน่เลยคลิปนี้
สวัสดีค่ะ ถามทำไมนี่
อ้าว
นี่เราจะพูดเรื่องอะไรอ่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะพาไปดูสมาชิกในโปรของเราทั้งหมดนะคะก็ไปดูกันเลย ก็ตอนนี้อยู่กับสมาชิกโปรของเราสองท่านแรกนะคะ ก็แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อดาวนะคะ name cos เจ้าคิวค่ะ cos เป็นมีนะนะคะ จาก My Hero ของ A ค่ะ ช่องทางการติดต่อก็คือFacebook นะคะนภัสราพุนพุนานุกูลภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็ IG QQQWXD ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแบมนะคะ name cos คือคลาสวันนี้ cos เป็น Kirishima Eijiro แล้วก็สามารถติดตามได้ที่เพจ class KAZ แล้วก็ตัวภาษาญี่ปุ่นเดี๋ยวค่อยให้
สำหรับใครที่อยากติดตามสองท่านนี้ก็เดี๋ยวซีโนจะแปะไว้ให้นะคะ อย่าลืมไปติดตามกันนะจ๊ะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูหนุ่มๆของเราที่กำลังแอบอยู่ตรงจุดรวมพลของเรานะคะ ว่าเขากำลังจะทำอะไรกันอยู่ เพื่อนๆว่าเขาทำอะไรกันอยู่นะ บางทีก็สงสัยว่าเราของเราเป็นตลกคาเฟ่หรือเปล่าก็สามท่านที่อยู่ในโปรของเรานะคะ ก็รบกวนแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออิมนะคะ cos เป็นบาคุโกค่ะ เฟซ อิฟสึค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเพลงค่ะ name cos คูเนค่ะ ช่องทางการติดต่อKOODEH ค่ะ cos วันนี้ cos เป็นจิโร่ค่ะ
โอเค และอีกท่านหนึ่งนะจ๊ะ
สวัสดีครับดีนครับ name cos บุงบุงครับ
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
name cos บุงบุงครับ cos เป็นชินโซครับช่องทางการติดต่อ BUNG BUNG ครับ
สวัสดีค่ะ อีฟนะคะวันนี้เขาเป็นโทโรกิโชโตะค่ะ Facebook อะไรกันครับเนี่ยค่ะ
อะไรอ่ะก็คืออะไรกันครับเนี่ยคือชื่อ Facebook
ใช่ค่ะ
โอเคทุกคนอย่าสงสัยก็เดี๋ยวเราจะไปปุ๊บไปให้นะคะ ตรงนี้สำหรับใครที่อยากจะติดตามคุณโทโดโรกิของเรานะจ๊ะ สวัสดีค่ะ เป็นไงรายการดูจริงจังขึ้น ก็แนะนำตัวนะคะ ลูกโปรของเราอีกหนึ่งคนอีกจ้า
ชื่อฝ้ายค่ะ name cos ชื่อซายะค่ะ ชื่อเฟซชื่อซายะซานังค่ะ
นานามินะคะ ชื่อคริสติน่า เป็นชื่อจริงนานามิชื่อ name cos นะคะ สามารถติดตามได้ทาง YouTube นานามินะคะนานามิคอสคอสแล้วก็เป็นเพจที่เขียนว่านานามิเลย ก็เดี๋ยวน่าจะได้อยู่ที่ description ด้านล่างนี้แหละ ก็น่าจะไปปักกันได้
ค่ะ และอีกท่านหนึ่งจ้า
แซมนะคะ วันนี้คอสเป็น Uraraka Ochaco ก็ติดตามได้ทางเฟซชื่อเฟซชินพลแท้คูณ อยู่ไว้ด้านล่างนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณทั้งสองคนนะคะ ก็ตอนนี้อยู่กับลูกโปรของเราอีกคนนึงนะคะ
อ๋อเจ็บ ชื่อโคล่าค่ะ โคล่าจะ
ก็
รู้นะคะ ชื่อโอมิไงที่ฆ่าหมีด้วยเตารีดนะคะ
วันนี้ขอถามความรู้สึกหน่อยได้ไหมคะทำไมถึง cos เป็น villain ทั้งที่คนอื่นเขาเป็นฮีโร่กันคะ
เพราะว่านางมันร้ายค่ะเหมือนเรา
มันร้ายแต่มันเด่นอยู่แต่เพื่อนนะจ๊ะ บอกไว้ก่อนในขณะที่คนอื่นเขาแบบว่านักเรียน UA นะคะ น้องนางเขาก็แบบ
ใสๆอะค่ะ
ใครเอ่ยนี่อะไร
เอ้า villain แล้วนะ
ความชานมไข่มุกนี้นะจ๊ะ ชานมไข่มุกอร่อยไหมคะ เธอคอนแทคเธอหายไปไหนอะ
อุ้ยเข้ามาในตาแล้วช่วยด้วย
แม่ <laughs> แม่เขาวันนี้โทรกลับตาไม่เหลืองเลยค่ะ
ไม่ได้เบิกเนตรวันนี้
อ๋อไม่ได้เบิกเนตรที
คนเลือกแล้ว
เป็นไงบ้างคะการพาในวันนี้
เหนื่อยมากค่ะ
รีวิวหน่อยค่ะ
ร้อนและเหนื่อย
ใช่ก็
ไขฝันด้วย
วันนี้อุ้ยพูดถึงฉันก็มาทั้งวันแล้วนะถึงแต่งหน้าตั้งแต่ประมาณไม่ถึง8 โมงอะถึงก่อนเพื่อนเพราะว่าต้องมาแต่งหน้าให้คนอื่นนะคะเนาะก็วันนี้อยู่เยอะกว่าพ่อแม่อีกนะคะอยู่เยอะกว่าที่บ้านอีกนะจ๊ะก็ ใช่ค่ะตามเลยนะคะรีวิวก็ตามสีหน้าของดิฉันและโคล่านะตอนนี้ค่ะ
หน้าแฉะแล้วค่ะตอนนี้ หน้าแฉะ
<laughs> ไม่ไหว